สวัสดีครับ ทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับ เอกม้าขาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า วันนี้พุธที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ยังตามลุ้นตามเชียร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิม วันนี้หยิบยกเกมระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฝากคอบอลนะครับ เล่นกันในช่วงเวลาตีสองตรง ก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้นะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า คอบอลแฟนบอลสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวนะครับ เข้ามาสอบถามทัศนะเรื่องราวของฟุตบอลได้นะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ฝากคอบอลแฟนบอลไว้ด้วยนะครับ เอาละครับเกมของทั้งคู่ แต้มเนี่ยอาร์เซนอลนำอยู่ ห้า แต้ม แต่ว่าซิตี้แข่งน้อยกว่า สอง นัดนะครับซิตี้มีอยู่ เจ็ดสิบ อาร์เซนอล เจ็ดสิบห้า วันนี้ซิตี้ถ้าชนะจะบีบ ตามหลังอาร์เซนอลอยู่แค่ สอง แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งเป๊ป กวาร์ดิโอลาและก็มิเกลอาร์เตต้าน่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดน่าจะเน้นกันทั้งคู่แน่นอนนะครับซิตี้เองเล่นในบ้านได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับ วันนี้ถ้าชนะโอกาสที่จะกลับมาลุ้นแชมป์ก็ถือว่าค่อนข้างสดใสนะครับ ถึงแม้ว่าแต้มจะตามหลังอยู่ สอง แต้ม แต่ว่าโปรแกรมอยู่ในมืออีก สอง เกมนะครับซิตี้เองแนวรุกก็จะมีเออร์ลิงฮาแลนด์เควินเดบรอยเป็นตัวนำทัพนะครับแจ็คกรีลิชแนวรับก็จะมีดีอาร์สโตนแล้วก็ลองเล่มิดฟิลด์มีอิลคายกุนกันโรดี้ก็ยืนคุมตรงกลางครับ ส่วน อาร์เซนอลเองเกมรุกน่าจะมากันครบครับบุกโยซาก้ามาร์ติเนลลี่กาเบรียลเจซุสตรงกลางโทมัสปาเตกานิชาก้าและก็โอเดกาดก็ถือว่าเป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างสูสีเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่นะครับอาร์เซนอลยืนระยะมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็มาแผ่วในช่วง สาม เกมติดเสมอมา สาม เกมติดส่วนซิตี้ปีนี้อาจจะไม่หวือหวามาเรื่อยๆเลยครับโดยเฉพาะในเกมของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำครับทำให้ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาไล่บี้อาร์เซนอลแล้วก็มีลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับวันนี้ผมชอบไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกับการเล่นในบ้านวันนี้จะพลาดไม่ได้เป๊ป กวาร์ดิโอลาน่าจะเน้นทุกตำแหน่งเน้นทุกตารางนิ้วแน่นอนนะครับการเล่นในบ้านต้องการเก็บสามแต้มเพื่อที่จะกดดันอาร์เซนอลและที่สำคัญวันนี้อาจจะเป็นนัดตัดสินแชมป์ไกลๆก็ได้โปรแกรมอาจจะเหลืออยู่อีกประมาณหกนัดเจ็ดนัดนะซิตี้เองถ้านับเกมนี้ด้วยก็จะเหลือแปดนัดวันนี้ถ้าชนะไว้ก่อนเนี่ยโอกาสที่จะลอยลำกับการที่จะไล่บี้อาร์เซนอลแล้วก็แซงในท้ายที่สุดเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นผมมองว่าทั้งเควินเดบรอยทั้งเออร์ลิงฮาแลนด์น่าจะใส่เต็มแน่นอนแนวรับอาร์เซนอลไม่น่าจะต้านทานความร้อนแรงของแนวรุกแมนเชสเตอร์ซิตี้ไว้ได้นะครับวันนี้เอกม้าขาวฟันธงให้เชียร์เจ้าถิ่นเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้น่าจะเข้าวินเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ในท้ายที่สุดนะครับอีกหนึ่งคู่ที่ลอนดอนนะครับเวสต์แฮมจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านลิเวอร์พูลครับเวสต์แฮมยังลุ้นหนีตายอยู่ส่วนลิเวอร์พูลเองก็ไล่ล่าพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับโดยเฉพาะในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกก็ยังได้ลุ้นอยู่ส่วนแชมเปี้ยนลีกอาจจะลุ้นเหนื่อยวันนี้ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของความเป็นเจ้าบ้านนะครับเวสต์แฮมพักหลังฟอร์มดีมากแต่ว่าฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะเจอร์เก้นคล็อปกับการได้นักเตะตัวหลักกลับคืนมาดิโก้ชอต้าโมซาร่าดาวินนุนเยสกักโปพร้อมที่จะลุยหมดแล้วก็ตัวสำคัญอย่างลุยดิอาซก็กลับมาฟิตเต็มร้อยแล้วผมมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะบุกไปเบียดเอาชนะเวสต์แฮมได้ในท้ายที่สุดนะครับสองคู่ในพรีเมียร์ลีกวันนี้ให้เชียร์เรือใบสีฟ้าแล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ